มาดูจังหวะนี้ดูจัดแผนตามแอดวีจะโหดหรือเปล่าทุกคนดู one two แล้วลานแดนชิปมาจังหวะนี้พักหนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ลต่อมาที่จุดออกมาที่รุดกุลิตเดมเบเล่รอแล้วตัดหลังเลยครับจังหวะนี้โอ้โหไปแล้วคาร์ลอสไม่ทันแน่นอนแล้วจิ้มนิ่มนิ่มมาดูจังหวะต่อมาทุกคนโขกมาคืนมาที่เดมเบเล่ตอกส้นมาแล้วจังหวะนี้รุดกุลิตแทงออกมาที่จุดคืนมาที่เดมเบเล่อีกหนึ่งครั้งแล้วไหลมาที่จูดเบลลิงแฮมนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาจัดแผนตามแอดวีนะทุกคนนะเขาใช้เป็นแผน เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะทุกคนก็เลยอยากจะมาแต่งตามนะแล้วก็มาให้ทุกคนแต่งตามผมด้วยอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะทุกคนเขาก็จะใช้เป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเป็นสไตล์ Position Game นะทุกคนนะเป็นโค้ชเดลาฟอนเต้นะทุกคนผมก็ใช้ตามเขาเลยนะก็จะประมาณนี้เลยส่วนวิธีการแต่งแผนก็จะประมาณนี้เลยนะอาจจะไม่ได้เหมือน แอดวี แบบขนาดนั้นนะทุกคนนะแต่ว่ามันคล้ายกันแน่นอนนะผมก็แต่งให้มันแบบสมดุลที่สุดนะทุกคนก็มาดูวิธีการจัดทีมกันเลยผมก็จะใช้คู่เซนเตอร์เป็น The Destroyer ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนนะสำหรับคู่เซนเตอร์ของเราส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาผมก็ใช้ Defensive Fullback ข้างหนึ่งแล้วก็ใช้เป็น Attacking Fullback ข้างหนึ่งนะตัวหนึ่งรับตัวหนึ่งรุกนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับกองหลักของเราส่วนต่อมาก็คือกลางรับกันบ้างนะผมก็จะใช้เป็น Anchorman ตัวหนึ่งคู่กับ The Destroyer นะหรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Box to Box คู่ก็ได้นะทุกคนหรือว่า Orchestrator คู่ก็ได้นะต่อมาก็เป็น เอ เอฟ สามตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนใช้แล้วก็คือ Hole Player สองตัวแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเป็น Creative Playmaker ก็ได้นะทุกคนแต่ว่าผมใช้เป็นลิโอเนลเมสซี่ร่างที่เป็นสไตล์ Prolific Winger มาเล่นนะทุกคนเพราะว่าผมชอบเอาไปบิด curler เฉยๆนะทุกคนจะใช้เป็น Hole Player สามตัวเลยก็ได้นะสำหรับตำแหน่งตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กองหน้า ซี เอฟ สองตัวก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวเลยนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนส่วนการตั้งค่า Individual ผมก็จะตั้งเซนเตอร์แบบนี้เลยเป็น Defensive ให้กับเซนเตอร์ที่เป็นสไตล์ The Destroyer ทั้งสองตัวแบบนี้เลยนะให้มันรับแน่นๆนะไม่ต้องขึ้นอะไรมากมายนะทุกคนแล้วก็ตั้ง Counter Target ให้กองหน้าของเราประมาณนี้ส่วนการตั้งค่าอีกอันก็เอาไว้ดับตัวแค่นั้นเองนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดตามแอดวีแล้วมันจะโหดสักแค่ไหนแผนนี้ก็ไปดูกันเลยครับมาทุกคนเราค้นหาเจอแล้วนะก็ไปดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนเลยโอ้โหโคตรโหดเหมือนกันว่ะทุกคนเราก็มาตั้งค่า Individual ใหม่นะก็ดับเป็นเอสของเขาไว้ก็แล้วกันนะทุกคนเอา Anchorman ของเราไปดับตัวไว้แบบนี้เลย Man Marking ไว้เลยนะไม่ต้องให้เขาได้เล่นบอลเลยก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดแค่ไหนก็มาดูกันเลยทุกคนเป็นสไตล์ต่อบอลอยู่แล้วนะตัวนะสไตล์นี้น่าดูเบิร์นมาหนึ่งที แล้วพาม้วนหนีมาเราไม่ต้องรีบนะทุกคนสไตล์นี้รีบไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ position game นะ เอาไว้ต่อบอลโดยเฉพาะ มาดูจังหวะนี้ช้าๆแต่ได้ผาเล่มงามชิปมาลูกนี้พักอกหนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โหว่าแล้วไงทุกคนโคตรง่ายว่ะลูกนี้โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะทุกคนแผนนี้นะ เอ็ม เอฟ สามตัวมันบุกดีอยู่แล้วนะทุกคนดูกองกลางเราก็เยอะนะดูโคตรเยอะเลยทุกคน มาดักได้แล้วยังไงตั้งสมาธิก่อนจังหวะนี้โอ้โหโดนพลิกลูกนี้นิ่มนิ่มโอ้โหเข้าเฉยเลยทุกคนเดมเบเล่ โอ้โหอะไรมันจะคมขนาดนั้นวะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนแบบง่ายๆเลยนึกว่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนเมื่อกี้นะ ประมาทไปนิดหน่อยนะทุกคนก็มาไม่เป็นไรก็เราก็ต่อบอลกันใหม่นะทุกคน จังหวะนี้ก็ชิปมาโอ้โหเล่นอะไรของวิเอล่าก็ไม่รู้จังหวะนี้ไหลออกมายังดักได้อยู่ เคียเลนี่คืนมาให้เพื่อนโอ้โหไม่ถึงว่ะ ยังดักได้อยู่ มาจูดเบิ้ลมา แล้วเดมเบเล่ รอเพื่อนวิ่งก่อนแล้วตัดหลังเลยทุกคนไปแล้วลิโอเนลเมสซี่จี้แล้วจิ้มนิ่มนิ่มโอ้โห สบายเลยทุกคนลูกนี้นะโอ้โหแบบโอ้โหหลังหักเลยทุกคนเมื่อกี้นะผมก็ไม่นึกว่ามันจะหลุดอะไรขนาดนั้นนะแค่จะลองแทงตัดหลังยัดๆลองดูนะเมื่อกี้ก็ได้หลุดมาเฉยเลยทุกคนดูจังหวะนี้ก็ดักได้สบายๆลิโอเนลเมสซี่ไม่ถึงว่ะทุกคน ดักได้อยู่จูดไหลเข้ากลางมา ออกมาให้เดมเบเล่แล้วจังหวะนี้ไม่ได้ โดนสวนกลับเฮือนี้ไหลมาที่ลูกุลิตออกมาที่อุสมานเดมเบเล่โดนชนไว้โอ้โหคิลินี่โคตรแข็งนะทุกคนผมบอกเลยโอ้ค่าพลังเก็บรับนะลอยขึ้นหมดเลยนะโอ้โหไม่มีตัวไหนค่าพลังเยอะเท่าเคียลินี่แล้วนะทุกคน มาให้จังหวะนี้ลองชิปลองมาที่เดมเบเล่ปาดมาให้เพื่อนโอ้โหยังติดตัวรามอ่าฮะยังดักได้อยู่แล้วปั่นโอ้โห ติดฟานได้อยู่ทุกคน มาไม่เป็นไรเราก็ได้ลูกเตะมุมอยู่นะโอ้โหถ้าไม่ติดฟานไดนี่ได้ลุ้นแน่นอนนะทุกคนเมื่อกี้นะ มายังไงเปิดลูกสูตรยัดๆตามสูตรของเราเหมือนเดิมที่เคยสอนไปพุ่งๆมาจังหวะนี้หูยตัวนี้เดเบเล่โขกมาจุดโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนโดนสวนแล้วจังหวะนี้หลุดกุลิตหลุดกุลิตแทงไหมแทงมาก็โอ้โหดักได้สบายเลยทุกคนลูกนี้ มาเข้ากลางมาแล้วลองชิปลองดูเพราะว่าเห็นจังหวะนี้มันโล่งไงทุกคนดูคลิกไปมาเด้งโอ้โหโอ้โหมันน่าจะได้แล้วนะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โห ไปโดนเด้งโดนหัวเฉยเลยแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะทุกคนมาไม่เป็นไรมาดูกันต่อแล้วชิปมาจังหวะนี้ให้ลิโอเนลเมสซี่โขกได้เฉยเลยทุกคนไปแล้วอุสมานเดมเบเล่ตัดเข้าในแล้วเข้าสายหูยยังเซฟได้อยู่ทุกคนโอ้โหเราน่าจะกดหลอดม่วงนะเมื่อกี้แต่ว่าผมกลัวเขาชนก่อนนะก็เลยกดยิงไปเลยนะเมื่อกี้นะ มาไม่เป็นไรกดสูตรพุ่งๆยัดๆของเราเหมือนเดิม จังหวะนี้เสาแรกมาแล้ว ยังไงยังซ้ำได้ไหมนิ่มนิ่มโอ้โหส้มหล่นว่ะทุกคนลูกนี้ โอ้โหได้มาเม็ดที่สามแล้วนะทุกคนนะจากความผิดพลาดของเขาเองนะ มัวแต่จับบอลนะแล้วก็ฉกมายิงได้สบายๆเลยนะทุกคน มาจังหวะนี้เคเดนี่ดักบอลไว้ได้คานาวาโรไหลออกมามาเกเรเล่ยาวไปนิดนึงแล้วจังหวะนี้โดนสวนกลับยังไงจูดยังดักได้อยู่ไหลออกมาเดมเบเล่เบิ้ลลันแดนชิปลองดูจะหลุดไหมโอ้โหหลุดแล้วทุกคนจังหวะนี้ใส่ขวาโอ้โห ยังติดเซฟอยู่นะทุกคนนะโอ้โหมันไกลไปนิดนึงนะทุกคนเมื่อกี้นะก็ถือว่ายิงใช้ได้เลยนะทุกคนสำหรับลูกยิงหลอดม่วงไกลๆเด้งๆแบบนี้นะถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะออกข้างหรือว่าออกนอกกรอบไปแล้วนะทุกคนมาจังหวะนี้โอ้โหเกือบชาร์จไว้ได้ว่ะเมื่อกี้นะโอ้โหนิดเดียวทุกคน ติดเขาหรือเปล่าวะทุกคนโอ้โหติดเราด้วยไม่ได้เตะมุมด้วยว่ะจังหวะนี้ปีเตอร์เช็คเปิดออกมายังไงโขกไว้ ยูเนลเมซี่ไหลมาเดมเบเล่เดมเบเล่คืนมาโอ้โหคืนให้เราสบายสบายเลยลูกนี้แต่จังหวะนี้โอ้โหเดมเบเล่แต่ยาวไปนิดนึงแล้วยังดักได้อยู่มาเกเล่ไหลมาเมซี่ตัดออกมาอีกหนึ่งทีไม่ถึงโอ้โหจะหมดเวลาแล้วทุกคนแต่ก็ยังดักได้อยู่ลองชิปลองดูแล้วจังหวะนี้พักอกแล้วแล้วยังไงคุกคิกไปมาแล้วใส่ซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห สบายสบายเลยทุกคนโกลาโซโกลาโซ โอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะทุกคน โอ้โหได้ส้มหล่นมาสองครั้งแล้วนะเรานะดูจังหวะนี้ชิปมาอุสมานเดมเบเล่โอ้โหยังดักได้อยู่ชิปออกมาก็หมดเวลาครึ่งแรกนะทุกคนนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับแผนนี้นะทุกคนนะต่อบอลโดยเฉพาะเราก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรมากมายนะเพราะว่ามันยังเล่นดีอยู่นะทุกคนมาเราก็มาดูต่อกันในครึ่งเวลาหลังนะทุกคนว่าเราจะได้ประตูเพิ่มหรือเปล่านะสำหรับแผนนี้นะมาจังหวะนี้ไหลออกมาถ้าใครชอบต่อบอลก็แนะนำเลยทุกคนสำหรับแผนนี้นะดูโอ้โหอันนี้ส่งไม่ดีเองนะทุกคนไม่ใช่เป็นที่แผนนะเป็นที่ผมเองนะเมื่อกี้นะยังไงจังหวะนี้หลอกมาโอ้โหยังไงติดมาเกเล่แล้วเดมเบเล่ยึกยักออกมาไม่ถึงทุกคนแล้วจังหวะนี้โดนสวนกลับเลยครับแทงมาก็ติดคานาวาโลแล้วไหลออกมาที่ตุลามเราจะเล่นใจเย็นนะทุกคนดูเบิ้ลออกมาที่รูเนเมซี่พาม้วนคืนมาก็ไม่ต้อง speed นะทุกคนถ้าเป็นสไตล์นี้เราก็ต้องเล่นใจเย็นๆแล้วค่อยๆหาช่องเจาะไปแบบนี้แล้วก็ดูเดมเบเล่ไหลมาที่ลุกุลิตพาพลิกเข้าในแล้วโอ้โหอันนี้ม้วนให้เขาเองนะทุกคนดูจังหวะนี้ก็จะแทงแล้วไปแล้วทันไหมโอ้โหเดมเบเล่เร็วแล้วโดนชนไว้ แน่นเอียกเลยทุกคนคานาวาโลโคตรแข็งแต่ส่งอะไรก็ไม่รู้ทุกคนไปแล้วจังหวะนี้เดมเบเล่นิ่มนิ่มโอ้โหโกลาโซเลยทุกคน โอ้โห
โดนแล้วอ่ะทุกคนก็ตีตื้นขึ้นมาแล้วนะเป็นสองประตูต่อสี่แล้วอ่ะมามาเราทำเล่นไม่ได้แล้วนะทุกคนนะมาดูจังหวะนี้ไหลออกมาเบิ้ลหนึ่งทีแล้วลองแทงลองดูไม่ได้ยังพลิกพลิกแล้วไหลมาเอ็มเบเล่แล้วชิปมาที่ลุดกุลลิตแล้วจิ้มเข้าไปนิ่มนิ่มโอ้โห โคตรง่ายว่ะทุกคนโอ้โหก็ได้มาห้าประตูต่อสองแล้วนะก็ถือว่านำห่างแล้วแหละทุกคนกดหยุดแบบนี้น่าจะยอมแพ้นะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยว่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะแต่งแผนตามแอดวีนะทุกคนแล้วก็เล่นสไตล์เดียวกันด้วยนะแต่ว่าจัดทีมเองนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถ้าใครอยากเล่นต่อบอลก็ลองไปจัดตามแต่งตามกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ